สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมบูม Auto Lift Tech นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะพาไปดูงานแดม GTR นะครับทั้งคันดูว่าเมื่อแดมเก็บเสียงทั้งคันแล้วเนี่ยเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเจ้า Godzilla คันนี้เนี่ยมันจะลดลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันจะช่วยได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ครับแล้วเราก็มาอยู่ในรถ GTR R35 นะครับคันนี้เรามาวัดเสียงตอนรอบเดินเบานะครับ ตอนนี้ก็ตั้งรอบเดินเบาไว้เรียบร้อยนะครับ รอบนิ่งที่สุดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงเนี่ยจะดังกี่เดซิเบลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเงียบๆแล้วก็ลองให้ตัวเครื่องเนี่ยวัด ก็อยู่ประมาณที่ 62 เดซิเบลนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรอบเดินเบาเดี๋ยวผมจะลอง เหยียบคันเร่งไปสัก 2,000 รอบนะครับ ดูว่า เสียงเครื่องเนี่ยเสียงท่อเนี่ยจะเข้าในห้องโดยสารเนี่ยมากขึ้นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวดูกัน อันนี้เป็นเสียงก่อนแดมนะครับ วัดกันสดๆเลยนะครับ ก่อนที่จะแดมก่อนที่จะรื้อแดมทั้งคันนะครับผม อันนี้ก็อยู่ประมาณที่ 67 เดซิเบลนะครับ ที่ 2,000 รอบนะครับผม โอเค ก่อนแดมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากแดมทั้งคันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะช่วยลดเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเข้าห้องโดยสารได้มากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหลังแดมเลยนะครับ เดี๋ยวจะวัดกันสดๆหลังแดมโอเค เดี๋ยวไปดูกัน ครับผม แล้วตอนนี้ก็ทำการแดมทั้งคันเจ้า GTR 35 คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงที่รอบเดินเบาเข้ามาในตัวรถเนี่ย <coughs> มันจะลดลงนะครับ มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ 58.6 เดซิเบลนะครับ จากตอนแรกที่เราวัดกันไว้ที่ประมาณ 62 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าลดลงไปในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ถือว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้รู้สึกเลยว่ามันเงียบขึ้นจริงๆนะครับ มันเงียบขึ้นจริงๆนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ 2,000 รอบนะครับ ว่าจากที่ตอนแรกเราวัดกันไว้ประมาณ 67 เดซิเบลเนี่ยจะลดลงแค่ไหนนะครับ มาดูกัน ก็อยู่ที่ประมาณ 65 เดซิเบลนะครับ ก็จากเดิม 67เนี่ยถือว่าลดลงไป พอสมควรเลยนะครับ เรียกได้ว่าแดมช่วยได้จริงนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถแต่ละคันนะครับอาจจะมีเสียง จากห้องเครื่องเนี่ยดังมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรถด้วยนะครับของแต่ละคันเนาะ โอเค แต่ถือว่าแดมประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าช่วยลดเสียงภายนอกเข้าในห้องโดยสารได้จริงนะครับ อย่างตอนนี้ผมนั่งอยู่รู้สึกเลยว่าตอนที่เข้ามาแรกๆนะครับ ก่อนที่จะแดมเนี่ยคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเสียงเข้ามาเยอะนะครับ แต่พอแดมเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บงานเรียบร้อยแล้วคือเสียงเนี่ย ค่อนข้างจะเงียบนะครับ เงียบเลยนะครับ รู้สึกได้ว่าเข้าน้อยลงเยอะมากนะครับ น้อยลงกว่าเดิมเยอะมากนะครับโอเค ครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับแดมทั้งคันแบบนี้นะครับ สามารถสอบถามมากับทางแฟนเพจ Auto Lift Tech ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ